หมอลำใจเกินร้อยได้มื้อปิดฤดูกาล น้องแมงโก้ขึ้นเวทีหมอลำใจเกินร้อยแล้ว กราบสวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่ติดตามช่องลุงศักดิ์มักม่วน บ่ว่าอยู่ในเพจและอยู่ใน YouTube ช่องแห่งข้อมูลข่าวสารสาระและความบันเทิง มื้อนี้วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับสภาพอากาศอากาศร้อนสุดๆในภาคอีสาน พี่น้องก็รักษาสุขภาพกัน ใจเกินร้อยได้ฤกษ์ปิดฤดูกาลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จากการเปิดเผยของบอยศิริชัยที่โพสต์ใน เฟซบุ๊ก บอกว่า โค้งสุดท้ายปลายฤดูกาล ใกล้ที่ไหนไปที่นั่น เก็บความรู้สึกดีๆและความประทับใจกับผลงานปีที่แปด ก่อนที่ก่อนที่จะปิดฤดูกาลวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน ที่จะถึงนี้ผลงานที่ทุกท่านเห็นในฤดูกาลที่แปดจะจะสิ้นสุดลงแล้ว ก้าวไปพร้อมกับฤดูกาลที่เก้าผลงานต่างผลงานใหม่ ใหญ่กว่าเดิม เมื่อปิดฤดูกาลของหมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัยกับวันที่ ยี่สิบ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่ก็ปลายเมษาเดือนหน้าเต็มเดือนพฤษภาเข้าสู่ฤดูฝน มิถุนาก็ปิดฤดูกาลแล้วสำหรับหมอลำใจเกินร้อย กับเรื่องราวผ่านมามากมาย ทั้งเรื่องที่ดีๆและเรื่องที่บ่ดี อย่างการสูญเสียศิลปินที่ลงจากวง กลางฤดูกาลอย่างน้องวีนฤบดินทร์ที่ลง จากวงใจเกินร้อยไปและล่าสุดการลงจากวงของพงษ์ลำเพลินพิธีกรตัวหลักของหมอลำใจเกินร้อยกับน้องตายสุวนันท์ จากข่าวที่สูญเสียศิลปินไป สองสาม คน ซึ่งเป็นศิลปินตัวหลักๆนางเอกตัวหลัก อย่างอย่างตายสุวนันท์กับพงษ์ลำเพลินที่เป็นพิธีกร คู่กับหมอลำใจเกินร้อยมา สี่ห้า ปี แต่การที่มีศิลปิน ลงจากวงไป แต่ข่าวดีๆของหมอลำใจเกินร้อย ก็มีหลายคือกันการได้น้องกาฟิวศิลปินคนรุ่นใหม่ อายุยังน้อยๆที่ เดินเส้นทางการเป็นศิลปินคือกันกับบอยศิริชัย ตอนนี้ก็มีแผนปลุกปั่นให้เป็นพระเอกตัวหลักของหมอลำใจเกินร้อยในอนาคต นอกจากได้ศิลปิน ชายวัยรุ่น สายเลือดใหม่วงหมอลำใจเกินร้อยก็สิมีน้องแพรวาซึ่งเป็นศิลปินผู้หญิง ที่พลังเสียงลีลาความสามารถเกินเด็กพร้อมสิเติบโตกับหมอลำใจเกินร้อยไปมื้อหน้า และการลงจากวงของหมอลำใจเกินร้อยของ ตายสุวนันท์ที่เป็นนางเอกตัวหลักของหมอลำใจเกินร้อยกลางฤดูกาลบอยศิริชัยก็เปิดโต นางเอก คนที่เข้ามาแทนที่ ก็ได้น้องแมงโก้ธีรดาขึ้นมาเป็นนางเอก และขึ้นเวทีหมอลำใจเกินร้อยไป สามสี่ งานแล้ว ซึ่งเป็นนางเอกใหม่บ่คุ้นเคยกับเวทีใหญ่อย่างหมอลำใจเกินร้อย แต่ด้วยน้ำเสียงลีลาความสามารถ สามารถเป็นนางเอกที่ทดแทนต่ายสุวนันท์ได้ แต่ก็ยังว่าเนาะพี่น้อง น้องแมงโก้เพิ่งเปิดตัวยังบ่คุ้นชินกับ เอฟ ซี ของหมอลำใจเกินร้อยหลายปานใดทางเพจของน้องแมงโก้ธีรดาหมอลำใจเกินร้อยแฟนเพจซึ่งเปิดออกมา ตอนนี้มีคนติดตามแค่ สองพันแปดร้อย คน สีลุยโชเชียลเต็มที่สำหรับน้องแมงโก้จังใดก็ฝาก เอฟ ซี ของหมอลำใจเกินร้อย ไปติดตามไปให้กำลังใจนางเอกใหม่ของหมอลำใจเกินร้อยคนนี้แน่ เชื่อว่ามื้อหน้าสิเป็นขวัญใจของ เอฟ ซี ของหมอลำใจเกินร้อยแน่นอนสำหรับน้องแมงโก้ ใครมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปคลิปหน้ามาพบกันใหม่ สวัสดีครับ